ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
นั่งดูวิว
อืม
สวยไหม
สว
ฉันชอบ moment นี้มากเลยอ่ะ
ย
เพราะว่าเป็น moment ที่ฉันไม่ต้องอยู่ดูแลลูก ไม่รับสายไม่อะไรไม่ได้โกรธเลยนะ
เออเออเออ
ก็คืออยู่ดูแลลูกค่ะพี่โอจริงๆ
อืมอื
ที่มาบ่นว่าเฮ้ยพี่เป็นไรช่วงนี้หาย
ม เออถึงขนาดต้องทักมาเลยในไลน์หายไปเลยนะเงียบเลย
พี่แบบ จริง ออกกำลังกายช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลา
เออ
อืมดูแลตัวเองเท่าไหร่
แล้วเป็นไง
แต่พอได้มานั่งแบบเออนั่งคุยกันกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนมาเที่ยวหาก็เลยแบบเอ่อ
ใช
relax นิดนึงแล้วก็แบบให้คุณพ่อเขาเลี้ยงลูกไป
อื
มีแม่บ้านพี่เลี้ยงมาเลี้ยงวันนี้ก็เลยแบบ
ม สบาย
สบาย
สบาย ขอได้ไหมสองตัวเนี้ยโกโก้ไฟเบอร์เอาไปให้
ก็
ญาติรุ่นพี่ที่เขาเพิ่งคลอดลูกแล้วเขา อยากจะให้เขาลอง
นี่ถามสวยๆว่านี่เห็นได้ข่าวว่าเอาไปเกือบหมดลังแล้วนะ ล่าสุดนี่ในโกดังนี่จะไม่มีแล้วนะเพราะแบบจะเอาไปแจกคนนั้นคนนู้นคนนี้
ถามเป็นงั้นจริงๆหยิบมาตลอด
ได้ก็ให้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 ได้ให้ได้ก็เอาไปสิเพราะว่าของดีก็อยากจะบอกต่อเผื่อแบบมีคนอื่นแนะนำแนะนำอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเออเออ
ก็มีแต่คนถามเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยพรีเซนเตอร์ถามจริงนี่ได้เป็นเจ้าของกินจริงหรือเปล่า
เออใช่ไง
มีคนแอบถามมาอยู่ใช่ไหมเห็นได้ข่าว
ใช่ใช่ เยอะมากที่ถามแบบนี้เพราะว่าอ่ะฟี่กินจริงเหรอฟี่กินแล้วลูกล่ะลูกไม่มีผลใดๆเหรอบอกก็เขารักลูกลูกคนแรกของเขาอะเนาะฉันก็บอกลูกคนแรกของเขาอะฉันก็จะบอกว่า
เอ้า ยายไปโปรโมทว่าไง
ก็เขาเป็นมีลูกอะลูกคนแรกของเขาอะเขาก็ต้อง เขาก็ต้องดูเรื่องอะไรที่มันลงอยู่ไปข้างในแล้วต้องส่งต่อให้ลูกมันสำคัญมากเลย
ใช่ทุก เอา เอาจริงๆตัวเนี้ยทุกอย่างที่ทำขึ้นอะ ทำเพราะเกิดจากการมีลูกด้วยแหละ แล้วก็เอาจริงคือถ้าไม่ห่วงความปลอดภัยคือซื้อเจ้าไหนก็ได้
เออ
อืมแต่คือที่ทำเองคือเรารู้ไงว่ามันปลอดภัยจริงๆสารสกัดเฮ้ยมันต้องใช่จริงๆปลอดภัยต่อการให้นมลูกจริงๆไม่งั้นคือเรามากินเองมันก็อันตรายกับตัวเราด้วยใช่ไหมล่ะแล้วเวลาแบบพอกินแล้วมันเอ้ยมันก็เห็นผลนะเอ้ยมันก็ยังมีผลิตภัณฑ์ในโลกนี้นะที่สามารถตอบโจทย์คุณแม่หลังคลอดที่ให้นมบุตรได้อยู่
เออ เออถูก ใช่
แล้วทำไมคนอื่นๆเขาไม่ทำกันหรือว่าไม่รู้นะฉันอาจจะหาไม่เจอก็ได้ง่ายๆคือก็เลยแบบเออมาทำเองซะเลยพูดตรงๆก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะขายดีขนาดนี้
เออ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 
คือแค่มองเขาเรียกว่าไงสนองนี้ตัวเองทำเพื่อสนองนี้ตัวเองตอบโจทย์แล้วแก้ปัญหาปมตัวเองแล้วกันพอมาทำปุ๊บเอ้ยคนอื่นเขาก็ต้องการเยอะแยะก็เลยมาแบบเออขายดิบขายดีจนถึงทุกวันนี้
ใช่ ใช่ ใช่
ไอ้ตัวเนี้ยกินดีตัวเนี้ยไอ้ไฟเบอร์ลองไปกินดู
มันเป็น มันเป็น target ใหม่ด้วย target คุณแม่ที่ไม่กล้ามีใครมาพูดแล้วก็การันตี
อืม
ถูกป่ะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่คือฉันกล้าโปรโมทฉันกล้ารับประกันด้วยตัวฉันเองไงเพราะว่าฉันกินเองจริงๆแล้วที่สำคัญที่ว่ามันดีจริงๆก็คือตอนที่
อืม ฉันกินจริงเออ
สามี
อ่าพี่ปอ
พี่ปอตอนที่พี่ปออะกินอ่ะคือนางไม่ค่อยแบบอินอะไรกับพวกอาหารเสริมอะไรพวกนี้นะพวกแบบผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ถูก เลือกเยอะไง
เลือกเยอะใช่แล้วคือนาง love มากกับตัวไฟเบอร์แล้วก็ขายดีมากในกลุ่มเพื่อนนาง
เออเออเออ เออเออเออ
คือซื้อทีคือสิบยี่สิบกล่องอะยายคือกินเองนะ
เออเออเห็นอยู่เห็นอยู่
อืมกลายเป็น
อวดได้ไหม
อวดว่า
อวดได้ไหมว่าล่าสุดเห็นมีแบบลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศอ่ะเขาส่งไปต่างประเทศถูกปะ
ใช่
ร้อยกล่อง
ก็ได้ก็แบบเหมือนเขาแค่แบบ
ครั้งแรกที่เขาซื้อคือแบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนจริงป่ะเนี่ย
แค่ซื้อ อืมคือเราอ่ะไม่ได้ทำการตลาดเยอะนะจากที่เห็นคือเราเน้นปากต่อปากการบอกต่อการเปิดใจลองใช้
เออ เออ
พอได้ลองใช้จริงๆแล้วปุ๊บก็คือเขาติดใจกลายเป็นแบบออเดอร์มากขึ้นมากขึ้นมันคือการ
ใช่ ใช่
repeat แบบการใช้จริงการบอกต่อการลองใช้
ใช่ และลูกค้าที่นู่นเขาก็ชมมาล่าสุดเห็นปะที่เขา
ทำ ad เรียบร้อยแล้วจ้ะทำ
เออ
ad เองค่ะ
แล้วชมมาแบบ
งงมากคือแบบ
แล้วเขาให้พวก influ ที่นู่นอ่ะรีวิวแล้วเขาบอกว่ามันดีมาก
นี่ก็รู้นะวงในนะเนี่ยรู้วงในนะเนี่ย
เออรู้มาแหน่บอกให้รู้มา
นั่นแหละหมดยังหมดข้อสงสัยยังกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่าฉันใช้จริงหรือเปล่า
อืม
หมดยัง
ไม่สงสัยละ
ไม่สงสัยนะอืมอย่างนั้นยังไงบอกต่อด้วยละกันไหนๆก็มาเจาะลึกขนาดนี้ละ
อืม ใช่ยังไงก็ขอด้วยกันเนาะสักสองสามกล่องไป
เอาสองสำลังไปเลยป่ะ
สวยจังเลยอ่ะ
ไปอยู่ดาวพฤหัสไป
นี่ถ้าแบบปูตินมารับฉันนะฉันต้องไปอ่ะ